นี่คือโปรแกรมการเล่นเวทที่ช่วยให้คุณประหยัดเวลา แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดเลยทีเดียวครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผม ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาแชร์ระบบการฝึกแบบพิเศษครับ ที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถทั้งประหยัดเวลาได้ แล้วก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ รวมทั้งเผาแคลอรี่ได้เยอะมากๆด้วยครับ การฝึกนั้นมีชื่อว่าการฝึกแบบ stacker set นั่นเองครับผม หลายคนไม่เคยได้ยินนะครับ stacker set คืออะไรครับผม คือผมไม่ได้คิดเองนะ อันนี้บอกก่อนนะครับ stacker set เป็นระบบการฝึกที่เราจะใช้หลายๆ กลุ่มกล้ามเนื้อ ฝึกใน session เดียวกัน คล้ายๆกับการฝึกแบบ full body training คือการฝึกแบบทั้งตัวครับ แต่ว่าเราจะทำการเอาตัวของจำนวนท่าแล้วก็จำนวนเซตเนี่ยมากองกองกองกันนะครับผมเป็นการ stack set ขึ้นไปนั่นเองครับผมคือเป็นการแบบกองจำนวนเซตแล้วก็กองจำนวนการฝึกครับ ซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยไอการกองจำนวนเซตแล้วก็การกองในส่วนของท่าทางในการฝึกเนี่ยมันทำอย่างไรเดี๋ยวนี้โค้ชปูแน่นมาอธิบายแล้วก็โชว์ให้ดูแบบละเอียดเลยแล้วกันครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
โดย nature หรือว่าโดยธรรมชาติของการฝึกแบบ stacker set ครับผมนะครับมันจะดูคล้ายๆกับการฝึกแบบ เอ็ม อาร์ ที นะครับผม Metabolic Resistance Training หลายคนอาจจะแบบ เฮ้ย แม่งอะไรวะ เดี๋ยว stacker เดี๋ยว เอ็ม อาร์ ที ครับ เอ็ม อาร์ ที ให้เข้าใจง่ายๆครับผมนะครับ มันคือคล้ายๆการฝึก circuit ครับ เช่นผมดึงข้อก่อนนะผมเป็นจำนวนคือ สิบถึงสิบสอง ครั้งใช่ไหมครับ เสร็จแล้วผมจะลงมาฝึกท่า bench press สิบถึงสิบสอง ครั้งทันที แล้วผมจะไปต่อด้วยท่า squat สิบถึงสิบสอง ครั้งทันที โดยที่ทุกๆท่าผมจะยกจนกระทั่งผมหมดแรงในทุกๆท่าของผมครับ ดึงข้อจนหมดแรงใช่ไหมครับ ลงมาคือ bench press ต่อจนหมดแรง แล้วก็ต่อด้วยการ squat จนหมดแรงครับทำต่อเนื่องเลยครับผมนะไม่มีพักระหว่างกลางครับ แต่การฝึกแบบ stacker set ครับจะมีความสบายกว่า เอ็ม อาร์ ที นิดนึงตรงที่ว่าสมมติว่าผมดึงข้อแล้วใช่ไหมครับอ่าสมมติผมดึงข้อปึ๊บตึ้มตึ้มตึ้มสมมติผมหมดแรงที่ครั้งที่ สิบสองอึ๊บสิบสอง ผมจะลงมาพักประมาณ สามสิบ วินาทีครับ และผมจะไปต่อด้วยท่า bench press ต่อทันที อาจจะเป็นท่านี้ก็ได้นะครับ ผมจะต่อด้วยท่า barbell incline press ทันทีนะครับ เป็นแบบนี้ปึ๊บ ดัน ปึ้ม ปึ้ม สมมติผมหมดแรงที่ สิบสอง เช่นกันอึ๊บสิบสอง เสร็จแล้ววาง ผมจะพักอีก สามสิบ วินาทีครับ และผมจะไปฝึกต่อในท่า goblet squat ผมอาจจะมีการเตรียมตัวของดัมเบลรอไว้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ฝึกท่า goblet squat เลย คือต่อเลยฟึบ และหมดแรงที่ สิบสอง ครั้งพอดีครับ พักระหว่างเซตอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที หรือว่าอาจจะไหลไปถึง สาม นาทีได้ครับ แล้วก็กลับมาทำใหม่เป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตครับผม เนี่ยจะเป็นการประหยัดเวลาในเรื่องของการฝึก weight training ของเราครับผม คือเราจะได้ฝึกทั้งกล้ามเนื้อแผ่นหลัง กล้ามเนื้ออก แล้วก็กล้ามเนื้อขาไปพร้อมๆกันในวันเดียวกันครับ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบการฝึกแบบ full body training ที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากๆ แล้วก็ช่วยทำให้คุณเนี่ยประหยัดเวลามากๆ โดยปกตินะครับ เวลาที่เราฝึก body ใช่ปะเราก็จะฝึกขาให้เสร็จก่อนอ่ะสองท่าอะไรเงี้ย มาฝึกหลังให้เสร็จก่อนสองท่า แล้วก็มาฝึกตัวของอกให้เสร็จนะครับผมอีกสองท่าแล้วก็จะไปเก็บ accessory คือตัวของกล้ามหัวไหล่กล้ามเนื้อแขนนะครับผมหน้าแขนหลังแขนพวกนี้ครับซึ่งกินเวลาพอสมควรนะครับผมอาจจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า นาทีหรือ เก้าสิบ นาทีครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณฝึกแบบ stagger set นะผมให้ลองดูครับ ฝึกท่าแรกนะครับฝึกจนหมดแรงนะครับผมสมมตินะให้ดูอีกทีนึงนะครับคือ lat pull down อย่างเงี้ยนะครับ lat pull down ฟึบ หมดแรงที่ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งโดยประมาณนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า เสร็จแล้วนะครับผมผมจะไปต่อด้วยท่า dumbbell lateral raise นะครับก็คือผมจะพักก่อน สามสิบ วินาทีเพื่อทำการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อของผมนั่นเองครับผมอ่าสมมติผมพัก สามสิบ วิแล้วใช่ไหมครับผมก็จะไปต่อชุบ ยก จนหมดแรงนะครับผม สมมติผมหมดแรงที่ สิบห้า ครั้ง สิบสี่ สิบห้า แบบนี้นะครับ และผมจะพักอีก สามสิบ วินาที ผมก็จะไปฝึกอีกท่าหนึ่งอาจจะเป็นท่า reverse lunge ครับผมก็คืออ่ะสมมติผมพัก สามสิบ วิแล้วใช่ไหมจากการฝึกท่า lateral raise ครับผมผมจะถอยหลังย่อปึ๊บนะครับ ไปต่อแบบนี้เลยอ่ะซ้ายขวานับหนึ่งครับผมจำนวนอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งแต่ประเด็นสำคัญคือฝึกจนหมดแรงในทุกๆท่าครับการฝึกในรูปแบบของ stagger set แล้วแต่เราจะดีไซน์เลยครับว่าเราจะฝึกในรูปแบบไหนกล้ามเนื้อชิ้นไหนจะมาก่อนมาหลังอันนี้คือคุณสามารถดีไซน์ได้ตามที่คุณต้องการครับแต่ว่าข้อควรระวังคือถ้าเกิดสมมติว่าคุณฝึกกล้ามเนื้ออกแล้วไม่ควรที่จะฝึกท่าที่สองต่อกันโดยใช้กลุ่มกล้ามเนื้อที่ใกล้เคียงกันคือสมมติผมฝึกอกเสร็จปุ๊บถ้าผมมาฝึกท่า shoulder press คือผมจะไม่มีแรงฝึกท่า shoulder press แล้วเพราะว่าตัวของไหล่หน้าของผมเนี่ยมัน overuse หรือว่าถูกใช้งานเยอะมากเกินไปครับดังนั้นคำแนะนำของผมนะคือให้เล่นมัดตรงข้ามกันหรือว่ามัดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับผมเช่นอกเสร็จแล้วมาหลังหลังแล้วเสร็จมาขาอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะเป็นการหมุนตัวของกลุ่มกล้ามเนื้อครับแต่ถ้าเกิดคุณเล่นอกแล้วต่อด้วยไหล่เลยนะครับไหล่คุณพังนะครับผมหรือว่าคุณฝึกหลังใช่ไหมครับซึ่งกล้ามเนื้อหลังเนี่ยเวลาที่เราฝึกเนี่ยนะครับ biceps เป็นตัวมาช่วยใช่ไหมครับแล้วคุณไปฝึกท่า bicep curl ต่อเลยอันนี้ biceps ก็จะล้าเกินไปและอาจจะมีอาการบาดเจ็บได้นั่นเองครับผมดังนั้นนะครับ ไอการฝึกแบบ stagger set ครับผมนะครับวางแผนมาให้ดีก่อนนะครับผมโดยท่าทางในการฝึกครับผมอยู่ที่ สองถึงสี่ ท่านะครับผมต่อหนึ่งเซตครับคือคุณสามารถไปถึง สี่ ท่าได้นะครับผมอาจจะเป็นดึงข้อลงมา bench press ลงมา squat แล้วต่อด้วย lateral raise แบบนี้ก็สามารถทำได้ครับ อยู่ที่คุณดีไซน์ครับผมว่าคุณจะใช้ท่าทางในการฝึกเนี่ยกี่ท่าต่อหนึ่งเซตครับ โดยแบ่งเป็นฐานนะผม สมมติฐานแรกคือ สี่ ท่าใช่ไหมครับ แล้วพักนะครับ สมมติ สี่ ท่าแรกนะครับผมคือฝึกไปแล้ว สี่ เซตนะครับ แล้วพัก ไปต่ออีกฐานหนึ่งอาจจะเป็น สามถึงสี่ ท่านะครับ แล้วพักนะครับ และไปต่ออีกฐานที่สามครับผม สามถึงสี่ ท่าแล้วพัก แปลว่าในหนึ่ง session คุณจะได้ฝึกทั้งหมด สิบสอง ท่าด้วยกัน คือได้ทั้งตัวนะครับผม ได้ทั้งการสร้างกล้าม และทั้งการเผาผลาญไขมัน และที่สำคัญเลยคือมันทำให้คุณเนี่ยประหยัดเวลาได้แบบสุดๆเลยนั่นเองครับผม แต่ยังไงก็ตามครับผมย้ำเตือนครับ เรื่องของเวลาในการพักของคุณครับผมนะครับ พักระหว่างท่านะครับ พักระหว่างท่าเพียงแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้นนะ อย่านานเกินกว่านั้นนะครับ เพราะว่าท่าทางในการฝึกมันเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะครับ พักนานเกิน สามสิบ วินะครับผม คือมันกลายเป็นว่าคุณเนี่ยนะครับยื้อเวลาแล้วนะครับ แล้วกลายเป็นว่าการฝึกนี้ก็จะไม่มีประสิทธิภาพเนื่องจากว่าคุณใช้เวลาในการฝึกในเยอะเกินไป แล้วก็อีกอย่างนึงคือมันอาจจะล้ามากเกินไปก็ได้ครับผม แล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ พักระหว่างท่า สามสิบ วินาที พักระหว่างเซตนะครับผม คืออยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ประมาณนี้ก็ช่วยให้คุณเนี่ยสามารถฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วนั่นเองครับผม ดังนั้นนะครับ ก็ลองไปทำดูครับผมนะครับ การฝึกแบบ stagger set ครับผม ฝึกได้ตั้งแต่ สองถึงสี่ ท่านะครับ ต่อหนึ่ง exercise ต่อหนึ่งกลุ่มครับผม แล้วแบ่งออกมาเป็น สาม ตอนนะครับ แบ่งมาเป็น สาม กลุ่มการฝึกนะครับผม ก็ช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถที่จะฝึกได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็ฝึกได้ในจำนวน volume ที่เยอะ คือหมายถึงว่าคุณสามารถฝึกในจำนวนครั้งที่เยอะได้นะครับ แล้วก็คุณสามารถที่จะฝึกในการฝึกที่หลากหลายมากขึ้นได้นั่นเองครับผมแต่ยังไงก็ตามครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอที่สาธิตการฝึกแบบ stagger set แบบเต็มๆให้ดู จะได้รู้ว่าการฝึกจริงๆเป็นยังไง แต่วันนี้คือเป็นไอเดียสำหรับการฝึกก่อนนะครับผม ให้รู้ว่าเอ้ยบนโลกใบนี้มันมีการฝึกแบบนี้อยู่นะครับผม ซึ่งช่วยให้คุณสามารถประหยัดเวลาแล้วก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะมากๆเลยทีเดียวครับผม วันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับ หรือว่าชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกๆวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ